ไล่ทุ่งเลยได้ได้เลี้ยงแบบหัวอาหารไหมครับลุงจรครับ
ไม่ได้เลี้ยงหัวอาหาร
ไม่ได้ใช้หัวอาหารเลย
ไม่ได้ใช้
เอาแล้วเป็ดหมื่นๆตัวมันพอกินกันได้ยังไงทุกวันนะครับ
พอพอไหนอิ่มก็ไข่ไหนไม่อิ่มก็ไม่ไข่อาศัยว่าได้วันหนึ่งพันกว่าบาทก็ช่างมัน
โอ้
ใช่ไหม
ครับ
วันละพันกว่าบาทก็หรูแล้วสมัยนี้
เอา ทำไมไม่เอาอาหารมาเสริมให้มันด้วยมันจะได้ไข่เยอะ
มันไม่คุ้มงั้นมันก็ไม่ออกไปหากิน
ๆเหรอครับ
เออ
โอ้ถ้ามันอิ่มมันก็ไม่ออกไปหากิน
ไม่ไปไม่ออก
ครับแล้วชาวนาที่นี่เขาได้รับผลกระทบไหมครับลุงจรครับ
ไม่ได้รับผลกระทบเดี๋ยวก็ดีกินหอยกิน ข้าวดีข้าวอะไรไปเรื่อยเฉอย
ครับ
ก็ดี
กินหอยเชอรี่กินปู
ใช่
ศัตรูของข้าวนี่เป็ดไปจัดการหมดแล้ว
จัดการหมดแล้ว
เหรอครับแล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นของใครครับเป็นของเราไหม
ของ ไม่ใช่ ก็ของพวกชาวบ้านเขาเนี่ยที่เขาเช่าทำกันเราก็ไปอยู่ตามนั้นแหละ
เหรอครับ เรามาเลี้ยงอย่างนี้เขาไม่ว่าเหรอครับลุง
ไม่ว่าไม่ว่า เราก็ให้ไข่เขากินมั่งอะไรกินมั่ง
โอ้
ไปเรื่อยไป
นี่ถ้ามองในมุมผมผมผมว่าเจ้าของนาเขาได้รับประโยชน์ด้วยนะครับ
แล้วเพราะว่าหนึ่งมัน เนี่ยฟางก็ไม่ได้เผาเห็นว่าว่าพอเป็ดลงเข้าไปเหยียบแล้วมันมันยุ่ยหมด
ครับ
เนี่ยมันเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย ไม่ต้องไอ้นั่นเลยไม่ต้องใส่ปุ๋ยมาก
ปุ๋ยลดค่าปุ๋ยไปแล้ว
ลดไปแล้ว
แถมหอยเชอรี่
ก็ไม่ต้องเสียยาซื้ออีก
ครับ
แล้วก็
ปูนาก็ไม่ต้องไปฆ่ามัน
มาไม่ต้องข้าวดีก็ยังลดไปอีก
<laughs> ครับ
เพราะว่าเป็ดมันกิน
ครับ
นี่ก็อยู่มาตั้งนานแล้วอยู่มาเป็นเจ้าของให้เลี้ยงเป็นเดือน
โอ้ครับแล้วพันธุ์เป็ดนี่เราไปเอามาจากไหนครับลุง
ก็ซื้อมาตามที่เขาเลี้ยงแถวแถวสุพรรณแถวแถวไอ้นี่ไง
ซื้อพันธุ์เป็ดมาตัวละเท่าไหร่ครับ
อ๋อซื้อมาตัวร้อยยี่สิบ
ตัวละร้อยยี่สิบ โอ้อันนี้มันเริ่มไข่หมดหรือยังครับเนี่ย
ไข่ไข่ได้หลายเดือนแล้วไข่ได้สี่เดือนห้าเดือนแล้ว
ไข่ได้สี่ห้าเดือน
เออ
ลุงทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบห้าปีแล้ว
ยี่สิบห้าปีแล้วเคยเลี้ยงเยอะสุดเท่าไหร่ครับ
อ๋อก่อนเนี่ยแรกๆเลย เลี้ยงเยอะสุดมันหลายหมื่น
หลายหมื่นเลย
นี้ร่างกายมันไม่ค่อยไหวแล้วก็ผ่อนลงผ่อนลงเป็นแบบว่า เป็นอาชีพ แบบว่าง่ายๆว่าอยู่พออยู่พอกินไปวันๆเอง
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำไรเยอะ
เอาทีนี้ตอนตอนนี้เฉลี่ยเป็ดเรามีประมาณกี่ตัวแล้วครับลุงครับ
ตอนนี้ประมาณอยู่ ประมาณหมื่นตัว
ปัจจุบัน
เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ประมาณหมื่นตัว
ประมาณหมื่นตัว แต่มีหลายฝูง
มี มีหลายฝูง
แล้วมันเขาแถวนี้ไม่ค่อยมีขโมยเข้ามาแอบกินเป็ดเราเหรอครับ
ไม่มีหรอกก็มีมั่งไม่เหลือมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยมันก็ของธรรมดา
ไอเหลือมมั่ง
เหลือมันกวดมั่งก็จังมันธรรมชาติ
อ๋อ ครับ แล้วคอกเป็ดเราเลี้ยงอย่างนี้แล้วเราไปทำคอกให้เขาที่ไหนครับ
ก็นี่ทำอย่างเงี้ยเนี่ย
อย่างนี้เลย
อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
เอ้าเขาอยู่ได้เลยครับ
ได้ ก็เนี่ยทำอย่างเงี้ย
เขาบินไหมลุง
ไม่บิน
ไม่บินออกเลย
ไม่บิน
ตอนอันนี้เราเรากำลังทำขั้นตอนอะไรอยู่ครับ
อันนี้ปูไว้ให้มันไข่ไงเวลามัน ไม่เหมือนงาไม่เฉอะแฉะมันก็ มันก็จะสุขภาพจะดีหน่อย
อ๋อ
ถ้ามันแฉะแล้วมันก็จะดิ้นกลางคืนอ่ะมันก็จะนอนจะดิ้นมัน
ครับคล้ายๆกับในเล้าไก่ไข่ผมเลี้ยงไว้บ้านมันจะมีแกบ
เออ มีแกบมีอะไรอ่ะ
ดูดความชื้น
ใช่
อ๋อนี่เป็นฟาง
เป็นฟาง
เอาแล้ว ทุกๆวันเราเลี้ยงเป็ดแบบนี้นี่เรามีต้นทุนอะไรบ้างครับ
ไม่มีต้นทุนอะไรไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
จ้างจ้างคนมาดูแล
ก็จ้างคนดูแลอย่างเดียวต้นทุน
เหรอครับ โอ้
ก็
<laughs>
อาหารก็ไม่ต้องอะไรก็ไม่ต้อง
โอ้ครับครับ อาหารก็ไม่ต้องต้นทุนหัวอาหารนี่โรงเรือนนี่อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
เวเวลาฝนตกเราทำไงครับ
ฝนตกก็ก็อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เปียกแฉะ เราก็เอาฟางมาปู
ครับ
ถ้าเราไปอยู่ตรงไหนหญ้าเยอะๆหน่อยก็ไม่ต้องปู
ครับ
มันเหยียบหญ้าตายหมด
โอ้
เนี่ย
แล้วไปตอนตอนแรกนี่ไปได้ไอเดียอย่างนี้มามายังไงอะครับไอเดียเลี้ยงเป็ดอย่างนี้
อ๋อมันทำมาเป็นต้องการต้นตระกูล
โอ้
ต้นตระกูลก็ทำมา มีมาแบบเนี้ย
ครับ
เลี้ยงเป็ดถ้าก่อนนี้เลี้ยงเยอะเลี้ยงพี่ๆน้องๆไงพ่อแม่ก็เลี้ยง เราก็ได้มา
ครับ
ก็ได้มาก็พอกินพอใช้ไปวันๆ
เอาเฉลี่ยรายได้รายวันนี่ได้ไหมครับ ขออนุญาตถามได้ไหมครับลุง
เดือนก็ ได้เดือนนึงก็หมื่นสองหมื่นบาท
หมื่นสองหมื่นบาท
ก็พออยู่ได้เลย
เหรอครับอ้าวสมมุติเราเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งแบบนี้นี่เป็ดพันตัวมันไข่เฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
อ่า เฉลี่ยวันหนึ่งก็ห้าร้อยใบเอง
ห้าร้อยใบแต่ต้นทุนเราไม่ได้ซื้อหัวอาหาร
เรา ครับฮะ ไม่ได้ซื้อหัวอาหารก็จ่ายแต่ค่าลูกน้องค่ากิน
โอ
ก็เหลื้อก็ ค่าห้าร้อยใบก็ถัวเฉลี่ยลูกน้องไปทักสองร้อยใบ
ครับ
ก็เหลือเราก็เหลือสามร้อยใบ
ครับ
นั่นแหละแล้วก็เหลือเราก็ไปขายมั่งให้แจกข้างนามั่ง
โอ้
พออยู่พอนั่นแต่ว่า มันไม่ได้เยอะเหมือนกับที่เราเลี้ยงเยอะๆถ้าเราเลี้ยงยิ่งเยอะมากเพิ่มกว่านี้มันก็ได้มากเพิ่มกว่านี้ นี่เราเอาแค่นี้ เอาแค่พอเพียง
เอาแค่นี้ไปก่อน
ครับ
โอ้ผมว่ามันเกินพอเพียงแล้วนะลุงเลี้ยงเป็ดเป็นหมื่นตัวนี่
ก็เลี้ยงเป็ดเป็นหมื่นมัน ก็ได้แค่นี้แหละประมาณแค่นี้แหละเพราะว่า เต้าหุ้ยมันแพงเดี๋ยวนี้น้ำมงน้ำมันอะไรมันก็แพง
<laughs> อ้าวทำไมทำไมไม่ไม่ไปเลี้ยงในโรงเรือนแล้วให้หัวอาหารมันนะครับ
ไม่คุ้ม ไข่ใบหนึ่ง เราเลี้ยงโรงเรือนไข่ใบละสามบาทเจ็ดเป็ดกินวันละสามบาทห้าสิบ ขาดทุนวันละห้าสิบตังค์เจ๊งแล้วตัวหนึ่งอะต่อตัว
ครับแล้วมาเลี้ยงอย่างนี้มันต่างกันยังไงครับ
ต่างนี่เราไม่ต้องไปเสีย มันไข่สัก สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ยังเหลือ
ครับ
ก็ยังไม่ต้องมาลงทุนฟักกระเป๋า
โอ้
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องฟักกระเป๋าก็กินไปไอ้นั่นไปก็อันไหนสมบูรณ์ก็ไข่อันไหนไม่สมบูรณ์ก็ไม่ต้องไข่
แถมพื้นที่นาได้ประโยชน์อีก
ได้ประโยชน์อีก
แล้วถ้าถ้าเขาจะทำนานี่เราต้องไล่เป็ดออกไปที่อื่นไหมครับ
ก็ไปที่อื่นก็ไปเราก็ทำด้วยเราก็ทำไม่สี่ห้าสิบไร่ก็ไปเข้าที่เรามั่ง
เหรอครับ
เออแล้วก็ไปกินหอยที่เรามั่งแล้วก็พอที่ว่าเราหมดแล้วก็ตะเวนออกไปหางี้เดี๋ยวพอถึงกำหนดของเราเกี่ยวก็ไปของเราอีก
ครับ ไม่ไม่ไม่เดือดร้อนคนอื่น
ไม่เดือดร้อน
มีแต่ได้รับประโยชน์ด้วยกันทั้งคนเลี้ยงทั้งเจ้าของนา
อ่า ได้ประโยชน์หมด
<laughs>
ดีไหม
ดีครับลุงครับ โอ้โห สุดยอดเลย ผมเกิดมานี่ผมเพิ่งมาเคยเจอนะครับ ว่าอย่างนี้ก็มีด้วย แล้วเราเลี้ยงอย่างนี้นี่มีปัญหาไหมครับมัก
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่ค่อยเจอปัญหาเลย เป็ดตรงเป็ดตายนี่มีไหมครับ
ไม่เจอ ไม่มีไม่มีเพราะว่าเป็ดเราทำไอ้ไอ้นี่ไว้เรียบร้อยแล้วทำไอ้เราฉีดกันเชื้อโรคไว้อย่างดี
วัคซีน
วัคซีน
ครบ
ครบ
แล้วครับ
ถึงกำหนดเราก็ต้องทำวัคซีนเพราะว่าไม่ทำวัคซีนก็ตาย
มีตะกรวดมีงูธรรมดา
ธรรมดา
มีเคยตายยกคอกไหมครับ เป็นหมื่นๆตัวเนี่ย
แต่ก่อนนี่เลี้ยงมีแต่ว่ามาชุดเจเราเลี้ยงแล้วประสบการณ์มันเยอะก็เลยไม่มี
บอกเคล็ดลับได้ไหมครับ เราเลี้ยงเป็ดยังไงไม่ให้ไม่ให้มันเป็นโรคตายอะครับลุง
โอ้ทุกคนน่ะมันได้กำหนดมันเราฉีดยาฉีดอะไรมันมันจะตายไปได้ยังไงก็เหมือนกับคนเนี่ยจริงอ่ะ
โอ้ครับ
แต่มันไม่
นี่ผมรู้สึกว่าเป็ดมันไม่เครียดเลยนะครับ มันไปเล่นมาแล้วมันก็มานอนพักผ่อนของมัน
อ่านี่เกียมจะเข้าลาวแล้วไง
มันเตรียมจะเข้าเล้าแล้วแต่เราเรามายืนกวนมันอยู่
อ่า ยังไม่เข้าเดี๋ยวถ้าลองได้เวลาปุ๊บเดี๋ยวไปเดินไล่แป๊บเดียวก็วิ่งเข้ามันแจ๋วแล้ว
เลือกครับ โอ้โห แล้วว่าอย่างนี้นี่ตอนกลางคืนต้องมีคนมานอนเฝ้าไข่สิครับใช่ไหมครับลุง
มันก็มีลูกน้องนอนอยู่ไงเนี่ยลุงก็นอนอยู่เนี่ย
โอ้ ครับครับ ปัญหานี่ไม่ค่อยเจอ
เจอแล้วพื้นที่มันเป็นพื้นที่ของเราเคยอยู่ไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อครับครับ
ขโมยขโมยไม่มี
ถ้าถ้าสมมุติว่าอยากทำแบบลุงเนี่ยเลี้ยงเป็ดไม่มีหัวอาหาร เพราะว่าช่วงนี้มันแพงเนาะถ้าเรามีพื้นที่ไร่หนึ่งนี่จะเลี้ยงปล่อยไร่ทุ่ง
ใช่
เป็ดได้กี่ตัวครับต่อพื้นที่หนึ่งไร่
โอ้ยเนื้อที่หนึ่งไร่ได้ไม่กี่ตัวล็อกได้ไม่ไม่ถึงร้อยละห้าสิบตัว
ห้าสิบตัวนี่เยอะแล้วนะลุง
เออ
ผมว่าเยอะนะ
เยอะ
ถ้าถ้าจะเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนนะครับ
ห้าสิบ ในครัวเรือนเขาเลี้ยงกันสามสิบตัวยี่สิบตัว
ครับ
กันนะมันก็ไข่ดีปล่อยอยู่ในที่
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การไข่มันประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ห้าสิบ
ไม่ไม่เหมือนหัวอาหาร
ไม่มีไม่เหมือนหัวอาหาร
ครับ
หัวอาหารมันได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นก็เก่งแล้วแล้วถ้าถ้าเป็นช่วงระยะหน้าฝนอย่างนี้ถ้าปฏิบัติไม่ดีมันก็ผัดขนถ้าคนไม่รู้อ่ะมันผัดขนหมด
ถ้าเป็ดผัดขนนี่มันจะไม่ไข่
ไม่ไข่
ครับ
อันนี้มันไข่มานานแล้วเนี่ยมันไข่มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้งพอมาโดนฝนโดนอะไรมันก็ผัดขนเห็นไหมเนี่ย
ครับ
มันก็สร้างเนื้อสร้างตัวมันใหม่แล้วเดี๋ยวพอมันได้โอกาสมันก็ไข่
โอ้ครับแล้วเป็ดเป็ดตัวหนึ่งนี่ต้นทุนเราซื้อมาตัวละเท่าไหร่นะครับ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ เลี้ยงได้นานเราได้จะเราจะได้ไข่เป็ดอยู่กี่ปีครับต่อเป็ด
สองสองปี
สองปีแล้วหลังจากนั้นเป็ดเราทำไงครับ
ก็ขายไปดิ
อ๋อก็ขายออก
ก็ขายออกไปแล้วก็เอาใหม่มาเลี้ยงมันพอเลี้ยงรู้ว่าเลี้ยงไม่ไม่นั่นต้นทุนก็ ขายออกแล้ว
ครับตอนเริ่มเริ่มต้นที่ของลุงทำเนี่ยเยอะไหมครับเริ่มมาจากเท่าไหร่ครับตอนแรก
โอ้ยทีแรกเลี้ยง ไว้หลายหมื่นตัวก่อนเลี้ยง สี่หมื่นห้าหมื่น
ตอนตอนมาเริ่มทำนี่ลงสี่หมื่นห้าหมื่นเลย
ใช่สี่หมื่นห้าหมื่น
ครับไม่กลัวเจ๊งเหรอลุงเลี้ยงเขาเยอะขนาดนั้น
ไม่กลัวแล้วเพราะว่ามันพื้นฐานมันมีไง
อ๋อ
พื้นฐานพี่ชาย หกคนเจ็ดคนเขาเลี้ยงเหมือนกันหมด
ครับ
เลี้ยงอยู่ ฉะเชิงเทรา เลี้ยงอยู่ ในเขตกรุงเทพเลี้ยงอยู่ บางน้ำเปรี้ยว มีหกคนเจ็ดคนน่ะ
โอ้โห โอ้สุดยอดเลยครับลุงอ้าวโอเคครับ
มันก็ อ้าว
ลุงครับถ้าเดี๋ยวสุดท้ายนี่ผมอยากให้ลุงฝากอะไรหาคนที่กำลังรับชมคลิปหน่อยครับถ้าอยากมามาเลี้ยงเป็ดนี่เลี้ยงยังไงดีครับ
โอ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาเลี้ยงแล้วมันเหนื่อยเพราะว่าท้องนาเขาทำกันเร็ว มันก็เลี้ยงลำบากถ้าไม่อาชีพจริงๆอ่ะ มันก็จะลำบากขึ้น
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่นั่นทำงานดีกว่าทำงานมันก็ พอๆกัน
ครับ
นี่ก็คือว่าเราเลี้ยงอย่างนี้มันอิสระ ใช่ไหม
ครับ
ก็มันก็ไม่ต้องไปกวนใครไม่ต้องไป เป็นลูกน้องใครมันก็พออยู่ได้
ครับแต่ผมดูแล้วไม่ง่ายนะลุง
ง่ายถ้าเราเลี้ยงประจำประจำแล้วง่าย
แล้วครับต้องอาศัยประสบการณ์ด้วย
ใช่ภาษาประสบการณ์
ถ้าถ้าเกิดว่าอยากมีคนมามาศึกษาดูงานกับลุงนี่มาได้ไหมครับ
ได้
หรือติดต่อได้ไหมลุง
ได้
ติดต่อได้ที่ช่องทางไหนครับ
ก็ อยู่ในเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ห้า สอง สี่ หก
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งสองห้าสองสี่หก
อ่า
ลุงลุงจร
ลุงจอม
ลุงจอม
นางกุลยิ่งเดชมาติดต่อได้ให้คำแนะนำ
ลุง ครับซื้อพันธุ์เป็ดได้ไหมลุง
อ๋อพันเป็ดตอนนี้ไม่เราไม่ได้เลี้ยงไอ้นั่นแล้วเราไม่ได้เลี้ยงแบบไอ้นั่นแล้วแต่ว่าไปหาซื้อให้ได้
ครับ
เพราะว่าลูกคนรู้จักเยอะลูกค้าเยอะ
โอ้โหสุดยอดเลยเอาโอเคครับลุงจอมครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่มา
อ่าครับครับ
พาเยี่ยมชม ประสบการณ์ใหม่ๆครับลุงขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ